สิ่งเหล่านี้มันเพิ่งมาอยู่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งนวัตกรรมที่พูดถึงที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ ฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะพูดถึงคอลลาตัมที่เราพูดถึงอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นยังไงให้ฟังนิดนึงนะคะที่เราได้ทานได้อะไรอันที่สองนะคะถ้าท่านไหนว่างที่จะทำธุรกิจหรือรวยร่วมกันก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าจากการที่รู้จักตรงนี้โดยบังเอิญค่ะท่าน ปลัดบ้านไผ่คุณพี่ชยาพรเนี่ยท่านได้นำกระป๋องเนี่ย ไปแค่กระป๋องเดียวทำให้ ตัวท่านเองนะคะมีเงินใช้แบบ สบายๆจากการทำตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ประมาณ2 ล้านกว่าบาทแล้วนะคะ <laughs> คือใช้เวลา 5% ที่มีอยู่ในชีวิตและร่างกายคือตัวฉันเองเป็นปลัดเทศบาลนะคะแล้วก็มีภารกิจค่อนข้างจะมากมายอยู่ที่ปทุมธานี แล้วก็พ่อบ้านเป็นท่านนายอำเภอที่ลำลูกกา นะคะมี 5% จริงๆที่มาทำตรงนี้ นะคะแล้วถ้าท่านมีเวลาอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือ โอ้ยเบื่อแล้วทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากมีอันอื่นทำเล่นๆบ้างอะไรเหมือนที่ตีนันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะปลัดอีก็ยินดีในช่วงเวลาต่อไปใช้เวลาจากนี้ถึงที่พูดถึงเนี่ยประมาณ30 นาทีเท่านั้นเองนะคะก็ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะคะย้อนนิดนึงนะคะให้ท่านได้เห็นว่าที่คุณหมอพูดถึงเนี่ย ฉันขออนุญาตท่านอาจจะมองไม่เห็นนะคะ โดยสายตาเปล่าอาจจะต้องใช้กล้องขยาย ขออนุญาตเป็นอย่างนี้ขออนุญาตขยายความว่าที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณสมบัติของโคลอสตรุมก็คือ1นะคะมันไปทำความสะอาดช่วยเพิ่มแรงต้านทานต่อเชื้อจุลินทรีย์ช่วยซ่อมแซมเยื่อบุลำไส้รักษาสมดุลลำไส้และทำความสะอาดทางเดินอาหาร และลำไส้นะคะสังเกตเวลาทานไปแล้วเนี่ยใครที่ได้ทานแล้วนะคะจะปัสสาวะออกมากลิ่นจะฉุนมาก นะคะหรืออุจจาระออกมาเนี่ยจะเต็มที่เลยนะคะถ้าสังเกตย้อนหลังไปนี่จะใช่เลยแล้วเมื่อกี้ขอย้อนไปที่คุณหมอพูดหน่อยนะคะคุณหมออาจจะไม่ได้อธิบายทุกคำถามแต่นี่ได้นั่งคุยกับคุณหมอเนี่ยเป็นเวลานานมากคุณหมอบอกว่าในลำไส้ของคนเนี่ยเวลาเราทานอะไรลงไปเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับธรรมชาติจะต้องเอาออกภายใน1 วัน แต่ถ้าไม่ออกแล้วสารพิษหรืออาหารเป็นพิษในนั้นเนี่ยมันจะตกค้างอยู่ในลำไส้อยู่ในกระเพาะแล้วร่างกายจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปตรงไหนตอนแรกเลยไปที่ตับ ฉะนั้นตับจึงจะรับสารพิษพวกนี้เยอะมากฉะนั้นหลายๆคนที่เป็นตับอักเสบหรือตับแข็งหรือทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะคอลลาตัมจะช่วยดีท็อกตรงนี้ออกนะคะขับสารพิษนี้ออกไปกับปัสสาวะหรืออุจจาระจะไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายจึงไม่เป็นมูลเหตุที่ทำให้เราเป็นมะเร็งลำไส้หรือตับแข็งหรือตับอักเสบอะไรทั้งหลายที่ว่านี้นะคะ พูดต่ออีกอันนึงนะคะอันที่สองมันไปซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายให้อยู่ในสภาพดี ที่ท่านคุณหน่อยถามนะคะว่า ทำไมพังผืดหรืออะไรที่ว่ามันเป็นตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะตัวนี้มันจะไปซ่อมเซลล์แล้วก็ไปสร้างเอสโตรเจนอะไรที่ว่า นะคะไปเหมือนกับไปดูแลฮอร์โมนอะนะคะที่ไม่ ไม่ทำให้ตัวเซลล์ร้ายๆเนี่ยมันเกิดขึ้น แล้วซ่อมแซมเซลล์ธรรมดาที่พูดถึงเนื้องอกที่พูดถึงอะไรที่มันเกิดมานะคะเขาจะไป protect ออกมาจนกระทั่งเนื้องอกตัวนั้นแห้งไปเนี่ยที่ท่านพูดถึงยังอธิบายซ้ำนิดนึงในเวลาอันน้อยนิดนะคะเดี๋ยวเพราะว่ามันจะต้องมีเคสคนไข้อีกคนหนึ่งที่เราต้องไปเยี่ยมเขา นะคะอันที่สามค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้าร่างกายของชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกัน ได้แล้วเนี่ยนะคะหนึ่งเราจะป่วยสองเราจะแก่ ตรงนี้แหละค่ะคือตัวช่วยถ้าท่านไหนไม่อยากป่วยไม่อยากแก่ก็คือในตัวนี้ที่อยู่ในกระป๋องนี้นะคะ อีกนิดนึงนะคะตรงที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะอันนี้ละเอียดเลยมันอยู่ในซีดีนะคะท่านไหนต้องการนะคะเดี๋ยวเราดาวดาฟให้ท่านไป นะเอากับน้องนอมได้นะคะ เนี่ยค่ะตัวเนี้ย ที่จริงหลักการง่ายๆมันจะมีอยู่5อย่างว่าทำไมเอ๊ะเป็นยาพิเศษหรือเปล่านี่แหละค่ะสิ่งที่มันมีอยู่ในกระป๋องนี้ก็คือภูมิคุ้มกันนะคะภูมิคุ้มกันที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติอันที่สองปัจจัยภูมิคุ้มกันก็คืออันนี้ค่ะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ามันไปสร้างเอสโตรเจนที่พูดว่าในวัยทองนะคะไอ้ตัวนี้หายไปแต่ตัวนี้จะไปกระตุ้นและกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นคนที่ทานตรงนี้จะอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีจะไม่ค่อยเครียด นะจะไม่ค่อยเครียดแล้วก็จะมีสภาวะทางอารมณ์ค่อนข้างจะแจ่มใสมากอันที่สามปัจจัยการเจริญเติบโตหรือโกรทฮอร์โมนที่ว่านี้นะคะ ก็คือไปตัวซ่อมสร้างไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเซลล์กระดูกอยู่ในเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆหรือเป็นเซลล์ซ่อมแซมที่ถูกทำลายโดยการให้ยาทางมะเร็งทางอะไรแล้วก็ตามหรือแม้แต่ตัวเชื้อ HIV นะคะตัวนี้จะไปช่วยซ่อมสร้างเซลล์ที่คนที่เป็น HIV เนี่ยนะคะถูกทำลายไปหมดแล้วตัวนี้จะไปช่วยซ่อมคุณหมอพูดกับเดียนเองนะคะ พอดีเมื่อกี้ท่านไม่ได้บรรยายเพราะไม่มีคนถาม มะเร็งถามว่าหายไหมท่านตอบอย่างนี้นะคะ เอดนะคะ มันจะไปช่วยซ่อมสร้างคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นเชื้อ HIV นะคะไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะเป็นมากน้อยแค่ไหนถ้าเขายังไม่ถูกทำลายมากเขาจะซ่อมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งปกติ ท่านใช้คำนี้นะคะแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเที่ยวหน้าเดี๋ยวทาง ค่ะคนที่เป็น HIV เขาจะไม่เหนื่อย นะคะเขาจะไม่เหนื่อยแล้วเขาจะรับอะไรได้ดีมากเขาจะทานอาหารได้ดีขึ้นเขาจะขับถ่ายได้ดีขึ้นนี่แหละค่ะก็คือตัวที่คุณหมอตอบว่าเขาจะช่วยซ่อมสร้างจนกระทั่งมันคืนมาสู่ระบบปกติประมาณนี้นะคะ อันต่อไปนะคะตัวที่4เนี่ยท่านมองไปทางในจุดมุมซ้ายที่มีหัวสมองคนนะคะมันจะมีสารที่เขาเขียนว่า alpha lipid alpha lipid ก็คือถ้าดิฉันเปรียบเทียบก็คือตัวเหมือนรถขนส่งอาหารดีๆที่มีอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเนี่ยขึ้นไปสู่ส่วนที่ร่างกายไปไม่ถึงมันไปไม่ถึงเพราะอะไรหนึ่งเราแก่สองเราป่วยแต่ตรงนี้นะคะจะเป็นรถที่นำส่งสารในรถบรรทุกเอาสารดีๆที่มีในข้อ1 2 3นะคะ ไปสู่ร่างกายเช่นดิฉันมีคนเคสลูกค้าที่เป็นพาร์กินสันนะคะพาร์กินสันก็คือท่านอายุ80กว่าปีแล้วมือสั่นอย่างนี้นะคะมือสั่นอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าทานในได้กระป๋องที่2ท่านหยุดสั่นแล้วก็ท่านก็หายคุณหมอก็เกิดความทึ่งเหมือนกันแต่คุณหมอที่หนองเสือปทุมธานีไม่ได้มาศึกษาเหมือนคุณหมออภิญญาคุณหมออภิญญาเนื่องจากท่านเป็นคุณหมอด้านเนื้อเยื่อ ท่านศึกษาเรื่องนี้มานานท่านจึงเอาตรงนี้ไปแล้วท่านจะตอบคำถามได้เร็วมากเลยนี่ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ อีกอันนึงก็คือสารต้านอนุมูลอิสระอีตัวนี้แหละค่ะที่มันจะทำให้ เราแก่เร็ว นะคะแล้วก็ก่อขึ้นมาเป็นเซลล์เขาเรียกว่าเซลล์ที่ไม่พึงปรารถนา นะคะอีตัวนี้จะไปทำลายอีตัวเซลล์ที่ไม่พึงปรารถนานั้นแล้วก็จะไป ต้านสารอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราก็ตอบคำถามนี้ไม่ได้มันเกิดขึ้นเองนะคะนี่ก็คือสาระสำคัญของมันสุดท้ายเลยดิฉันอยากอธิบายอย่างนี้นะคะอาหารจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในคอลลาตัมเนี่ยมันไปดีท็อกพูดง่ายๆไปดีท็อกในลำไส้ของเราสังเกตนะคะคำว่า หัวนมเหลืองหรือคอลลาตุ้มเนี่ยมันจะอยู่ในหัวนมเหลืองของแม่เราสังเกตนะคะเด็กที่ดูดหัวนมเหลืองแม่เราอ้ำแรกเนี่ยเด็กจะถ่ายจูดออกมาเลยที่พวกเราเรียกว่าขี้เทาอะค่ะนั่นแหละค่ะมันจะล้างลำไส้ของเด็กที่อยู่ในครรภ์แม่ออกให้หมดเลยทีนี้เขาก็จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วนั่นคือคุณสมบัติของการดีท็อกของเขาเช่นเดียวกันนะวันนี้เราได้สารนี้ทุกวันทุกวันเขาก็จะดีท็อกสารพิษจากการที่เรากินยาเมื่อกี้คุยกับคุณหมอแล้วนะคะยาที่เราทานเข้าไปเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยถามว่าออกหมดไหมคุณหมอบอกไม่หมด บางตัวเนี่ยมันจะค้างอยู่ในร่างกายของเรา ตับจะเป็นคนดูดตรงนี้เข้าไป ไตจะเป็นคนฟอกฉะนั้นตอนนี้ทำไมถึงมีมหกรรมฟอกไตทั่วประเทศเลย นะ นี่แหละค่ะคือตัวสารจุลินทรีย์เขาเรียกไบดิโอติกอะมันจะขับพวกนี้ออกจากผนังลำไส้แล้วก็กระเพาะออกให้หมดเลยแต่ละวันแต่ละวันฉะนั้นคุณหมอถึงบอกว่าตรงนี้ทานทุกวันไม่เป็นอันตราย น้องตาขาพี่อีทตอบนะคะ ทานเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา ปัญหามันจะอยู่ที่ว่ามันจะเปลือง เท่านั้นเองนะคะคนที่ทานนี้มากๆนะคะอย่างตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนไม่เชื่อนะก็ทานแค่ช้อนครึ่งตอนนี้เล่นพอเล่นทานในผิวพรรณมันจะผ่องขึ้นมาทันทีเลย นะเราจะทาน3มื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ นะทานได้ไม่เป็นอันตรายมันจะถูกขับออกไม่เหมือนอาหารอื่นอาหารนี้มันเป็นอาหารธรรมชาติทานได้ทั้ง3มื้อเลยคนที่เป็นหนักๆเนี่ยเป็นมะเร็งตับอยู่ชลบุรีนะคะคนที่เป็นมะเร็งตับที่ชลบุรีเนี่ยเขาทาน3มื้อเช่นเดียวกันแล้วก็น้องคนนี้นะคะเป็นลูกน้องตัวเอง เป็นนิติกรมือทองของท้องถิ่นนะคะคนนี้ ถูกควักตาออกแล้วนะคะผู้ชายคนนี้อยู่กับดิฉันเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขากินมาได้2เดือนดิฉันเอาให้แบบแคปซูลให้ทานเพราะว่า แบบแคปซูลเนี่ยจะเป็น pure colostrum ไตเขาจะทำงานน้อยลงเขาเป็นไตวายขั้นสุดท้าย รักษามา10 ปีแล้วค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลมสว องครักษ์ นครนายกนะคะเป็นศูนย์แพทย์ของประเทศตาถูกควักออกมาแล้วเพราะเป็นเบาหวาน ตับเนี่ยทำงานไม่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะตอนที่เขามาทานนี้กับเราแล้วก็เขาเป็นไทรอยด์โตชื่อคุณจุลมงคลจุลเศรษฐ์ จีรเศรษฐ์เป็นลูกของอดีตอธิบดีกรมตำรวจนะคะนี่เป็นลูกน้องของเราคือพอท่านทานเนี่ยทานได้เดือนครึ่งยังไม่ถึง2 เดือนดีนะคะปรากฏว่าการตรวจร่างกายตรวจเลือดอะไรของเขาเนี่ย ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ อรุณชัย นะคะ ที่มสวเนี่ยเป็นเจ้าของไข้ นะท่านขอพบดิฉันที่จะต้องเข้าไปพบท่านพอดีวันนี้นัดมาที่นี่ คือปรากฏว่าตัวของ เขาเรียกอะไรนะคะไตเนี่ยจะเป็นตัวขับของเสียออกจากร่างกาย แต่ไตของแกเนี่ยทำงานแค่นิดเดียวฟอกไตอาทิตย์ละ2 ครั้งปรากฏว่าจากการที่แกทานตรงนี้นะคะ ตีเกนีนนะมั้งคะเขาจะเรียกอย่างนั้นน่ะคือตัวของเสียที่เหลือค้างอยู่ในร่างกายปกติคนเราจะ8 ถึง 10นะคะ8 ถึง 10แต่คุณจุนเนี่ยจะมีถึง17ในร่างกายคือมันขับออกไม่หมดมันจะคาอยู่อย่างนั้นพอนี้ก็ตับก็จะไปดูดเอาของเสียนั้นเข้าไปไอ้ตับก็เสื่อมไปเรื่อยๆใช่ไหมคะทีนี้มันจะเหลืออยู่แค่8 ถึง 10นะคะเขามี9เขาทานได้เดือนครึ่งไตวายขั้นสุดท้ายตับแย่แล้วนะไทรอยด์แกตรงนี้โตนะคะโตจะเป็นเหมือนคนคอพองอะค่ะตอนนี้แห้งไปเลยหายไปเลย เดือนครึ่งนะคะแล้วอีกอันนึงที่มันหายไปก็คือ ค่าฟอสเฟตมั้งคะ เนี่ยก็คือพวกของเสียเหมือนกันตอนนี้ถูกทำลายออกไปปกติแล้ว นะคะก็คือตับเขาจะไม่ทำงานหนักฉะนั้นคุณหมอ รองศาสตราจารย์ ดร.อาจารย์อรุณชัยค่ะก็นายแพทย์อรุณชัยก็จะขอพบว่า มายังไงแต่ตอนนี้ส่งเอกสารไปให้ท่านแล้วเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย ฉะนั้นพวกเราเพิ่งมารู้เรื่องนี้กันเคสที่น้องนอมพูดหรือคนนั้นคนนี้พูดวันนี้นะคะตัวดิฉันเองมีอยู่ในมือเนี่ยมีประมาณเกือบพันเคสนะคะเริ่มต้นจากลูกสาวก่อนเป็นรูมาตอยด์เนี่ยอายุ9 ขวบนะคะเขาทานแล้วตอนนี้ค่าการอักเสบหรืออะไรเนี่ยตอนนี้เขาดีขึ้นเท่ากับเกือบ 100% แล้วรักษาที่รามานะคะเราให้เขาทานคอเลสเตอรอลทุกวันทุกวันทุกวัน นะคะนี่ก็คือน้องอบอุ่นลูกสาวเองสามีเนี่ยที่ว่าเป็นท่านนายอำเภอของลำลูกกาตอนนี้เดิมเป็นเบาหวานไตรกลีเซอไรด์ยูริกสูงลานตาอักเสบตอนนี้ทุกอย่างดีหมดเลยรวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วย พูดเยอะไม่ได้ คนนี้เป็นท่านปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะอายุ65 ปีนั่งสวดมนต์สมาธิไม่ได้ร้องไห้เมื่อนั่งส้วมยองๆตอนนี้เนี่ยไปทานได้แค่อาทิตย์เดียวกลับมาอีทอีทแม่ขอทานเลยแล้วก็เอาไปเผยแพร่ที่หาดใหญ่คุณแม่มีรายได้หลายหลายล้านบาทที่ปักใต้นะคุณแม่เป็นขาใหญ่ที่นั่นเลย คนนี้เป็นมะเร็งค่ะมะเร็งเต้านมลุกลาม17 จุดอยู่ที่ สถาบันราชมงคลมหาลัยราชมงคลคลอง6อาจารย์น้ำฝนค่ะนี่จากหัวโหลนหมดแล้วนะคะตอนนี้แกก็ปิ๊งปิ๊งนะคะก็ดีขึ้นเรื่อยๆไอ้ปวดข้อเข่านี่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลคนนี้เป็นอัมพฤกษ์นะคะเป็นภรรยาเป็นสามีของเจ๊ดำร้านขายกุ้งเผาที่ดังที่สุดในแถวคลอง10ต้องเสด็จบ่อยมากเลยองค์โสมองค์พา องค์สมเด็จพระเทพนะเป็นร้านดังมากเลย คนที่จะทานร้านแกได้เนี่ยต้องพกเงินไม่ต่ำกว่า 5,000 ขึ้นไป ต่อมื้อนะคะทานแค่ 3-4 คนเนี่ยนะคะเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็เอาขึ้นไปไว้ที่ชั้น2เพราะแกลงมาไม่ได้2 ปีแล้ว นะเวลาจะมาก็ต้องช่วยอุ้มโซมๆกันลงมาเดี๋ยวนี้แกเดินลงมาเองไปดื้อซนจนกระทั่งไปหกล้มเองอะค่ะทานได้เดือนที่3นะคะเนี่ย นี่ก็เบาหวานความดันแล้วก็นี่คนนี้คุณลุงคนนี้เป็นพ่อของลูกน้องที่ขับรถให้น้องมดนะคะเลขามดที่มาด้วยเนี่ย ไขมันเกาะที่ปลายประสาทท้ายทอย ทำให้คุณพ่อเนี่ยปวดเมื่อยในร่างกายแล้วก็แบบปวดเจ็บทั้งร่างกายแล้วก็เบลอๆนะคะมีอาการแบบ คือมันไม่สบายตัวไม่สบายตนนะคะแล้วก็ความดันสูงตอนนี้ทุกอย่างหายหมดแล้วไม่ต้องให้ยา มีอีกเป็นถ้านับจริงๆเป็นพันๆเคสนะคะฉะนั้นก็คือดิฉันคิดว่ามันเป็นเพราะสาเหตุที่คุณหมอเล่าให้เราฟังนี่แหละค่ะ มันไปซ่อมมันไปสร้าง แล้วมันก็ไปขับสารพิษออกจึงทำให้ร่างกายเราปกติสรุปง่ายๆอย่างนี้นะคะ คืนไปนิดนึงนะคะดิฉันเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่พวกเรามารู้จักกันกับเขาเนี่ยที่คอลตุ้มเรารู้จักกันเนี่ยมันเริ่มต้นอย่างนี้นะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ